สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ เที่ยวบ้านน้องๆ อี พี ที่ เก้าสิบหก มาแล้วค่ะ จะครบร้อยแล้วนะทุกคน ใครยังไม่ได้ไปบ้าง รายงานตัวหน่อยสิคะ อยากรู้จังเยอะหรือเปล่า โอเค หลังแรกกันเลย หลังนี้นะจ๊ะ ขอเป็นชาติแล้ว หนูชื่อว่าวัน น้องวันเหรอคะ อายุ สิบ ปี บ้านคนรวย ดีมากเลย บอกมาด้วยว่าชื่อบ้านอะไร โอ้โห รวยจริง มีรถตั้งกี่คันเนี่ย ห้าคันจ้ะทุกคน อะไรเนี่ย เป็ดเป็นอะไร ทำไมเป็ดมันไปนอนแอ้งแม้งอย่างนั้นนะ เดี๋ยวหาทางเข้าก่อน ทางเข้าอยู่ไหน ประตูอยู่ไซ อยู่ตรงนี้เอง โอเค อันนี้เป็นบ้านที่เขามีไว้แล้ว เรามาตกแต่งเพิ่มเติมก็เฮ้ย ได้อารมณ์อยู่นะ น่ารักแบบอาชอบมาก สวย พยายามต่อไปอีกนะคะ รับรองต้องเก่งแน่นอน ดูดิ เฮ้ย ตรงนี้อาบน้ำแบบโชว์ โชว์เรือนร่างนิดนึง <laughs> พวกถ้ามองจะเอะ จะแอบเห็นอะไรหรือเปล่า แต่ไม่ต้องห่วงนะ เพราะอะไรรู้ป่ะ บ้านอยู่กลางเขากลางดงคงไม่มีใครมามองหรอกจ้ะ เฮ้ย น่ารัก น่ารัก เออ ขยันสร้างกันจริงๆ ไม่หยุดไม่หย่อนกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ นี่ ตอนนี้พี่ปอก็เริ่มมาหัดมาสร้างบ้างแล้วแหละ เออ เพราะอะไร ก็คือแบบจะได้พัฒนาฝีมือแบบอยากโกอินเตอร์อะไรอย่างเงี้ย <laughs> จะได้แบบเอ้ยสวยงาม เรามีแค่นี้ฝีมือเรามีแค่นี้แล้วก็พัฒนาไปอีกนะจ๊ะ โอ้ยน่ารัก สวยอยู่นะ มาหลังต่อไปดีกว่า พอดูคลิปนี้ปุ๊บ อื้อหือ อยากจะกรีดร้อง ทำไมพี่ปอ หิวจ้า เพราะว่าเป็นร้านชา ใช่แล้วทุกคน ร้านชาบูคือหิวมากเลยอะ อะ ชื่อซามิมี่ ซามิมี่เหรอ เป็น เออเขาเรียกว่าอะไรนะ อิสลามหรือเปล่า นะ น้องก็จะเป็นซา ซา ชาบู โอ้ยหิวมาก เป็นออกแนวซีฟู้ด เพราะว่าน้องเป็นอิสลามนะจ๊ะ ก็จะกินซีฟู้ดกับเนื้อ อืม เนื้อย่าง กรุบกริบกรุบกริบ แต่พี่ปอไม่กินเนื้อนั่นน่ะสิ อดกินเลย แต่ก็กินซีฟู้ด เพราะเราเป็นสายซีฟู้ด ชอบกึ้ง กึ้ง กุ้งหมูหมึก อะไร หมูหมึกกุ้ง <laughs> ลิ้นพันกันเลย ลองพูดดิ หมูหมึกกุ้งเร็วๆ หมูหมึกกุ้ง หมูหมึกกุ้ง กุ้งหมูหมู เออ อร่อย หมูหมึกกุ้ง เออ อืม จะเข้าไปดูห้องน้ำว่าตรงนี้มีอะไร อ้าว ไม่มีจ้า โอเค สวยแบ๊วๆ ชอบสีนะ หวานดี ห้องน้ำชายหญิง สรุปแล้วสร้างเก่งนะเนี่ย อนาคตก็อยากให้สร้างเยอะๆๆๆขึ้นไปอีกนะจ๊ะ มาดูหลังต่อไปกันดีกว่า อันนี้บ้านต่อเติมหรืออะไร หรืออะไร หรือเป็นคอนโดหรืออะไร เดี๋ยวเราไปดูซิ พี่ปอไปบ้านหนูหน่อยนะคะ ไม่เอาลงช่องก็ไม่เป็นไรค่ะ อยากให้พี่ปอไปดูเฉยๆ ไปดูหน่อยนะคะ sakura อืม ป้าเดี๋ยวเราไปดูหน่อยค่ะ น้องบอกให้มาดูเฉยๆ แล้วก็มาดูเฉยๆนิดนึงนะจ๊ะ อ่ะ นี่ เปิดประตูเข้าไป เจอผู้ชาย โอ้ยมาทำอะไรตรงเนี้ย <laughs> มีห้องนอนด้วยอุ๊ยโดนพ่อแม่ไล่ออกจากบ้านไม่ก็โดนแบบว่าแฟนไล่ออกจากบ้านเพราะอะไรรู้ป่ะ คือแบบว่าไงอะไม่ยอมกลับบ้านทำโทษอะไรอย่างงี้ของทุกอย่างขนมาไว้หน้าบ้านหมดแล้วจ้าเอ้ยน่ารักลองหัดสร้างอ๋อเยอะๆนะรับรองสร้างเก่งแน่นอนค่ะตรงเนี้ยเอามาสร้างได้นะอืม ตรงเนี้ยมุมเนี้ยดีมากเลยพี่ปอเคยสร้างแล้วเลิศมากโอเคน่ารักมากเลยค่ะ ปะเราไปดูอันต่อไปกันดีกว่านี่คือสร้างอะไรเนี่ยน่าจะเป็นแบบที่พักชายทะเลหรือเปล่าแบ๊วแบ๊วแบ๊วอืม ลองไปดูนะฮะโนเนม <laughs> หน้าบึ้งตึงมากเลยลูกโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะจ๊ะว่าน้องสร้างอะไรไว้บ้างดูจากสายตาแล้วคือแบบเออได้อยู่ได้อยู่ อารมณ์แบบปิกนิกปิกนิกนะ วันนี้พร้อมใจกันมาทะเลหลายคนเหมือนกันนะเนี่ยเอออ่ะนี่อะไรเนี่ย เป็นหม้อข้าวหม้อแกงไว้กินนั่งเอ้ยอารมณ์แบบว่าถ่ายรูปกรุบกริบกรุบกริบอ่านี่อะไรห้องน้ำแบบว่า ห้าบาทสิบบาทอะไรแบบนี้อ่าไม่มีฟรีนะจ๊ะเอออาบน้ำเสร็จแล้วเข้าห้องนอนกันไปเลยทีเดียวเชียวเสร็จแล้วมาอะไรมานั่งดูต้นกระบองเพชรสวนดอกไม้อ๋อเสร็จแล้วทำไหนเสร็จแล้วทำไหนเสร็จแล้วเราก็ไปปั่นจักรยานต่อเออเสร็จแล้วไปไหนต่อพอปั่นเสร็จแล้วอ๋อปั่นเสร็จแล้วเราก็นั่งนี่เลยจ้ะนั่งพักเสร็จแล้วเราก็ไปกินบุฟเฟ่ต่อเลยนะจ๊ะเสร็จแล้วก็ไปดูคอนเสิร์ตกลับบ้านนอน <laughs> โอเคน่ารักมากเลยมันจะมีเรื่องราวนะจ๊ะเรื่องราวเรื่องราวรอเรือมารัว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 เลยจ้า ใช่น่ารักมาก ชอบนะชอบนะไอเดียดี ไปเลยจ้าไปดูหลังต่อไปกันดีกว่าน้องบอกว่าเป็นบ้านใต้หลังคาค่ะทุกคน พี่ปอครับไปดูบ้านใต้หลังคาผมหน่อยครับ อยากให้ไปดูมากเลยอะไรเนี่ยพี่ปอหาวิธีขึ้นเองนะครับโอเคเดี๋ยวจะหาวิธีขึ้นเองนะจ๊ะพี่ปอจะใช้แปลงร่างไม่ใช่ตรงนี้มันจะมีปุ่มนะกดเข้าไปทุกคนกดเข้าไปบ้านใต้หลังคามันจะมีปุ่มตรงนี้ แล้วเราก็ขึ้นไปกระดกกระแดกกระดกกระแดกเข้าไปโอ๊ยมีอะไรเนี่ย ใกล้วันคริสต์มาสทุกคนก็จะมีแบบว่า snowman จะมีแบบว่าต้นคริสต์มาสกันเพียบเลยนะจ๊ะพักนี้อ๋อเห็นไหมสวยสดงดงามเข้ามาก็จะกินข้าวต่อเลยโอเค ทำไมไม่เอาห้องน้ำไปข้างหลังหรือไงหรืออะไร ฮะ ห้องน้ำก่อนป่ะแล้วก็จะมาเป็นห้องครัวเออ นี่มันจะได้ดูแบบว่าเฮ้ยผ่านห้องน้ำแล้วไปกินข้าวมันจะแบบเฮ้ยเราจะไม่ได้กินข้าวก่อนไง <laughs> โอเค น่ารักนะ เนี่ยสร้างอีกนิดนึงอ่ะ คือแบบจะเก่งมากเลยนะจ๊ะ อืม เชื่อพี่ปอ เก่งแน่นอน มาดูหลังต่อไปกันดีกว่า หวานแหววฟรุ้งฟริ้งอุ้ยสายนี้ก็สวยนะ คืออะไรรู้ป่ะ สายสีชมพู อุ้ยโปรไฟล์เหมือนพี่ปอเลย น่ารักมากเลยใช่ไหม น่ารักอะโปรไฟล์เหมือนกันเลยอะทำยังไงถึงมันเหมือนพี่ปอได้เนี่ย พี่ปอค่ะไปอาจจะไม่ค่อยสวยแต่ตั้งใจโอเค อย่างนี้เขาเรียกว่าสวยมากแล้วจ้ะ ถ้าไม่สวยนี่คือแบบว่าไม่มีอะไรนะจ๊ะ เอ้ย พอมองเห็นแล้วก็แบบอยากมีบ้านแบบว่าฮัลโหลฮัลหลาไฮโซแบบนี้จังเลยอะทุกคน บ้านที่ไม่มีแม้แต่ฝุ่น บ้านที่ไม่มีแม้แต่แบบว่าของกระเกะกระกระชอบมาก อืม ถ้าเป็นชีวิตจริงมันจะมีบ้านแบบนี้ได้ไหมอะเพราะเราซื้อของตลอดเวลาทุกคน บ้านมันจะไม่อยู่ในสภาพนี้สิทุกคน มันจะมี ออกกล่องกระจุกกระจิกเต็มบ้านมันก็จะบ้านรกเหมือนแบบ รกอะรกอะรกอะบอกไว้คำเดียวว่ารกมากอะ บ้านสะอาดมากทุกคน ดูสิฝุ่นไม่ติดเลยอะคือสวยมากดูดิชอบมากอะสร้างดีมาก เออ นั่นน่ะดีสวยเก๋ เลิศหรูไฮโซ ออกก่อนออกก่อน <laughs> หาประตูไม่เจอ ตรงไหนดีนะ โอ๊ย สร้างเก่งชอบมากปะ เราไปดูอันต่อไปกันเลยดีกว่าลอลิงพี่ปอลอลิง เราไปดูอันต่อไปกันเลยดีกว่า <laughs> อันนี้จ้าคริสต์มาส โบวี่เกี่ยวกับวันคริสต์มาสค่ะ เพิ่งสร้างอาจจะยังไม่ค่อยสวย แต่อยากให้พี่ปอไปดูขอร้องนะคะ ติชมให้หน่อยค่ะ โอเคจะถามว่าสร้างยากไหม บอกเลยว่า ก็ก็ยากนะ ยากตรงอะไรรู้ไหมทุกคน หาของนี่แหละ หาวันคริสต์มาสเนี่ย เออ จะหาของยังไงให้มันแบบว่าเข้าธีมเข้างานเข้าอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวขอนั่งก่อน <laughs> ขอขยายหน่อยจะได้แบบว่าเต็มกรอบหน่อย เออ คือแบบว่า ให้ความตั้งใจนะ ให้ความตั้งใจคือแบบว่าเฮ้ยทำไม่เป็นแต่ก็แบบลอง อืม ครั้งหน้าพี่ปออยากจะให้ลองสร้างเป็นหลังดูนะคะ เริ่มเริ่มแล้วต่อไปจะเก่งสุดๆไปเลยค่ะโบวี่ มา ดูหลังต่อไปอันนี้คือจะบอกว่าเฮ้ย ธรรมดานะ แต่มันน่ารัก อ่า เหมือนแบบ อารมณ์ชิลๆอยู่กลางทะเลอะไรอย่างงี้ ไม่ได้อยู่กลางทะเลแต่อยู่ชายหาดชายหาด พี่ปอคะไปของหนูหน่อยนะคะ อายุสิบปี โอเคได้ไปแล้วไปแล้วบรุนบรุนไปเลยอะไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์นะคะทุกคนแปรนแปรนแปรนไม่ได้ขี่ช้างด้วยอ่ะอ่ะเข้าไปดูกันหน่อยดีกว่ามีอะไร ปริ้ง เฮ้ยอ่ะจริงๆนะไม่ได้คาดหวังนะ แต่คือแบบ เกินคาดอะคือสวยอะจริงโอ้โหหัวจมหมอนเลยจ้ะคือหลับฝันดีแน่นอนมีความสุขกันไปอันนี้เดาว่าต้องเป็นห้องน้ำแน่นอนอ้าวทำไมซื้อหวยไม่ถูกล่ะจ๊ะทำไมทำไมทำไม อ่ะออกออกหาทางออก <laughs> หาไม่เจอเอ้ยดีอ่ะเดี๋ยวไปนั่งชมวิวทิวทัศน์กันหน่อยดีกว่าอึ๊บอ้าวเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยอะไรเนี่ย ออกกำลังกายเฉย ฉันไม่อยากออก ฉันไม่อยากออก ฉันอยากจะนั่งชมชมชิวๆวิววิวดู เออ แม่ น่ารักน่ารักชอบ ชอบความมีต้นปาล์มเยอะ สวย โอเค สู้ต่อไปนะคะ เรามาดูหลังนี้กันดีกว่า อืม หลังเนี้ยเป็นร้านอาหารใช่ไหมทุกคนก็คือน่ารักนะ อ่ะ ดู หนูชื่อแอลลี่ค่ะ อายุสิบขวบนะคะ เป็นร้านอาหารอยู่หลังโรงเรียน ขอร้อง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  ไม่ต้องขอร้องพี่ปอก็มานะ จริงๆแล้วว่าคือแบบ คือแบบ ไปให้มันได้ทุกคนน่ะ เออ ทุกคน ไม่รู้ทำยังไงมันจะหมดไม่หวัดไม่ไหวกันเลยจริงๆเชียวๆ สวยนะเนี่ย เอ้ย ร้านอาหารในฝัน เข้ามาก็จะเป็นโซนแอร์ก่อน พอตากแอร์เสร็จแล้วก็ไปตากแดดรับธรรมชาติได้รับวิตามินดีใช่ไหมดี แสงแดดนี่วิตามินอะไร E หรือ D พี่ปอเรียนจบเลยใช่ปะเออใช่แต่จำไม่ได้อะทุกคน นั่นน่ะสิ เราต้องได้รับแสงแดดผิวเราจะได้แข็งแรงนะจ๊ะทุกคน มันก็จะทำให้ผิวเราเนี้ยดี อืม ไม่ใช่ไปแดดเปรี้ยงป้างนะ แดดอ่อนๆช่วงเช้านะคะทุกคน เอ้ยสวยอะชอบนะเนี่ย เอ้ยน่ารักกรุบกริบกรอบแกรบก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บหิวข้าวขึ้นมาทันทีแล้ว โอเค ไปกินข้าวก่อน และเจอกับพี่ปอใหม่ใน อี พี ที่เจ็ดสิบ เอ้ยเก้าสิบเจ็ดเดเออใช่เก้าสิบเจ็ดนะจ๊ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย